สวัสดีครับพี่ๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมวันนี้นะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็มีเป็นเครื่องรางเนาะ เป็นวัตถุมงคล จะนำมาเล่าให้พี่ๆ ได้รับฟังกันนะครับ นี่คือกุมารทองเทพประสิทธิ์นะครับ กุมารทองเทพประสิทธิ์ ของหลวงปู่บุญ ขันตโร วัดแสงน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลวงปู่บุญ ขันตโรนะครับ อันนี้เป็นกุมารทองเรียกทรัพย์นะฮะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณ สร้างปี 2555 ฉลองอายุ 94 ปีนะครับ ฟังดีๆ นะครับ ฉลองอายุ 94 ปี สร้างปี 2555 นะครับ ถือได้ว่าเป็นพระที่สร้างมานานนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังจะบรรจุเม็ด เขาเรียกว่าเป็นพลอยเสก เป็นเม็ดปฐวีธาตุ และเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เรียกทรัพย์นะฮะ นี่ฮะ เรียกทรัพย์นะครับ นี่ฮะ สวยงาม วาย <laughs> ว่าให้น้องเอามือมาจับกล้องเลยนะครับ สำหรับหลวงปู่บุญนะครับ นะฮะ ไม่เกี่ยวกับกล่องนะครับ เนี่ยน้อง เดี๋ยวมือน้องไปจับอะไรมั่วๆ นะครับ เดี๋ยวใส่กรอบไว้ก่อน <laughs> กรอบไม่เกี่ยวนะครับ กรอบไม่เกี่ยว อันนี้ซื้อมาต่างหากนะครับ อันนี้เป็นกรอบกล่องเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับประวัติคร่าวๆ ของหลวงปู่บุญวัดแสงน้อยกันก่อนนะครับ เรามารู้จักกันคร่าวๆ ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สำหรับหลวงปู่บุญ ขันตโรนั้นนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2462 นะครับ 2462 นะครับ 5 มีนา 2 5 เสาร์ที่ 5 มีนาคม 2462 เป็นปีมะแมนะครับ ท่านบรรพชานะครับ เป็นสามเณรตั้งแต่อายุ 17 ปี บวชเป็นเณรเลยนะ 17 ปีนะครับ โดยหลวงปู่หาญ พุทธสาโร เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ แล้วได้ร่ำเรียนวิชากับหลวงปู่หาญ หลวงปู่หาญนี้ท่านก็เป็นพระ เขาเรียกว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ ที่ท่านชำนาญด้านวิทยาคมนะครับ ทั้งเรื่องหมอยาด้วยนะครับ ครั้งท่านอายุ 20 ปีบริบูรณ์ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดนาคำใหญ่ โดยมีหลวงปู่หาญเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็หลวงปู่หนูขันติโกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการบุญมาจันโทนะครับ วัดบ้านผึ้งเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาขันตโร หลวงปู่บุญนั้นท่านได้ร่ำเรียนวิชากับพระอุปัชฌาย์ของท่านและได้มีภูมิความรู้พอตัว ต่อจากนั้นหลวงปู่หาญได้พาไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับพระครูวิโรจน์รัตโนบลแห่งวัดทุ่งศรีเมือง หรือหลวงปู่รอด หรือหลวงปู่ดีโรจน์ที่หลายท่านเคยได้ยินนะครับ นำไปฝากตัวเป็นศิษย์ในปี 2483 นะครับ ปี 2483 เนี่ยเป็นปีที่หลวงปู่พระครูวิโรจน์ท่านออกเหรียญรุ่นแรกด้วย และหลวงปู่บุญนั้นท่านอยู่ในเหตุการณ์นะครับ จากนั้นท่านได้ไปเรียนวิชาคาถาอาคมจากหลวงปู่กรรมฐานแพงนะครับ ซึ่งหลวงปู่กรรมฐานแพงนี้ก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่สำเร็จลุนแห่งนครจำปาสัก หลังจากได้ร่ำเรียนวิชาอาคมจากหลวงปู่กรรมฐานแพงแล้ว ท่านได้เดินทางไปเรียนสำนักวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ ที่พระนครศรีอยุธยา โดยพักอยู่ที่วัดพระแก้ว ตำบลกระจิว ตอนนั้นยังเป็นกิ่งอำเภอของอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผ่านไปหลายปีครับ ได้ย้ายไปอยู่วัดสระปทุมนะครับ ตามประวัติเนี่ยกล่าวว่ามีพันโทประสาททองภักดีเป็นผู้อุปัฏฐากด้วย ครั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ได้กลับมาวัดแสงน้อย แล้วได้รับแต่งตั้งให้เป็นรักษาการเจ้าอาวาสนะครับ ในขณะที่ท่านอยู่ที่วัดแสงน้อยนั้น ท่านก็ได้ธุดงค์ไปทั่วภาคอีสานนะครับ ขึ้นเหนือท่านก็ไป และท่านก็ยังไปพำนักอยู่กับหลวงปู่กรรมฐานแพง ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ยาท่านสวนวัดนาอุดม และได้เคยเดินธุดงค์ร่วมกันสามรูปประกอบด้วยหลวงปู่กรรมฐานแพง หลวงปู่ยาท่านสวน และหลวงปู่บุญนั้นได้เดินธุดงค์ร่วมกันด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพระที่อยู่ทันยุคทันสมัยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ท่านถึงแก่การมรณภาพนะครับ ในวันที่ 15 ธันวาคม 2556 นะครับ ถึงแก่การมรณภาพวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2556 สิริอายุ 95 ปี 75 พรรษาครับ 95 ปี 75 พรรษาสำหรับหลวงปู่บุญวัดแสงน้อยนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นสุดท้ายของท่าน เพราะว่าท่านสร้างฉลองอายุ 94 ปีนะครับ รุ่นนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณ อ้าว กล้องไม่ชัดแล้ว <laughs> นะ เป็นกุมารทองเทพประสิทธิ์ รุ่นเรียกทรัพย์นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณของหลวงปู่บุญวัดแสงน้อย ดูครับ สวยงามเลยนะครับ โอ้โห เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะ สร้างปี 2555 นะครับ พระสวยสมบูรณ์นะครับ เนี่ย สวยสมบูรณ์นะฮะ แต่กล่องไม่เกี่ยวนะ หามาใส่ต่างหากเมื่อกี้ <laughs> สงสัยน้องไม่ชอบกล้องนะครับ แหม ปัดกล้องตกจากมือเลย <laughs> เดี๋ยวต้องใส่กล่องไว้นะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็เดี๋ยวถ้าได้วัตถุมงคลของท่านมาใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ประวัติท่านนะครับ ท่านทำวัตถุมงคลเป็นรูปแมงมุมด้วยนะ เป็นยันต์เนี่ย เป็นใยแมงมุมนะครับ เขาเรียกว่าแมงมุมดักทรัพย์นะ ไม่มีใครทำนะครับ มีท่านที่ทำนะครับ เพราะว่าท่านเรียนวิชามานะครับ ก็มีความนิยมในพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับ ทำเป็นเหรียญนะฮะ โอเคครับ วันนี้ถ้าชอบทักกันเข้ามานะครับ ครับ สวัสดีครับ